อัลสตอม 4221 นะครับ นี่นะครับทำขบวน ธนบุรีน้ำตกนะครับ นี่ฮะเราไม่ได้เห็นบ่อยนะครับ อัลสตอม 4221 นะครับคันนี้รุ่น AHK นะครับตัวนี้ผลิตจากประเทศ เยอรมนีนะครับโรงรถจักรในเยอรมันนะครับ หน้าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหวีด ยังว่าเสียงหวีด เหมือนอัลสตอมนะครับ จริงๆแล้วแอดรอขบวน257คิดว่าเป็นปู่ GEK แต่ที่ไหนได้อัลสตอมนะครับ4221นะครับจากเยอรมันนะครับตัวนี้
บริษัทกรุ๊ปแล้วก็บริษัทเฮนเซลนะครับได้รับลิขสิทธิ์โครงประธานจาก อัลสตอมนะครับ
ผ่านไปแล้วนะครับ ธนบุรีน้ำตกนะครับวันนี้ครับ หลังจากที่ฮิตาชิรถเศษเทอร์โบลง วันนี้ทำขบวนโดย GEA 4525 ครับ ทำขบวนด่วนทักษิณารัฐที่32นะครับด่วนพิเศษนะครับ ผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ 261 ต้นทางธนบุรีปลายทางหัวหิน วันนี้ลูกรักผมมาอีกแล้วครับ 4522 นะครับฮิตาชิ 4522 เดี๋ยวจะไปลีกกับขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ ที่ สถานีนครชุมนะครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง
เดี๋ยวขบวนรถเร็วที่ 172 ผ่านปุ๊บนะครับ งานตรงนี้จะเริ่มขึ้นทันทีนะครับ จะมีการ ยกทางประธานออกแล้วเอาทางประแจใส่เข้าไปนะครับ รถแมคโครนะครับขับข้ามเลยครับ ขับข้ามทางรถไฟเลยนะครับ นี่นะครับ เตรียมที่จะมีการเปลี่ยนทางประธานนะครับ แมคโครขับข้ามทางรถไฟเลยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้นะครับแมคโครกำลังจะ ขุดเอาทางประธานทางเก่าสายใต้ออกนะครับ รถไฟสายใต้จะถูกตัดขาดนะครับชั่วคราวนะครับ นี่นะเครนเริ่มยกแล้วนะครับ ใช้เครน2ตัวนะครับในการยก ยกท่อนนู้นออกก่อนนะครับ โอ้ยหนักมากๆนะครับ นี่นะครับทางรถไฟสายใต้ถูกตัดขาดอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้นะครับ นี่นะฮะยกออกไปแล้วนะฮะเดี๋ยวแมคโครเข้ามา เอาหินออกก่อนนะหินเก่าออกนะครับแล้วก็หินใหม่ ใส่เข้าแทนนะครับ นี่นะครับขาดแล้วนะครับ สายใต้ถูกตัดขาดนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหนองปลาดุก ชาแนลครับ ตอนนี้นะครับทางรถไฟทางใหม่นะครับเป็นประแจหมายเลข3หมายเลข4นะครับอยู่ในทางเดียวกันนะครับ เป็นทางแยกนะครับกำลังจะถูกยกมาแทนที่นะครับ ทางประธานอันเก่านะครับที่ถูกยกออกไปนะครับ นี่นะครับเป็นทางประแจนะครับ ประแจตรงนี้จะเป็นหมายเลข34นะครับแล้วก็อยู่บนสถานีหลังเก่าหมายเลข5นะครับ แล้วก็ฝั่งสถานีหลังใหม่ฝั่งนู้นหมายเลข6นะครับ หมายเลข7เลข8อยู่ทางด้านหน้าสถานีรถไฟ เลยไปประมาณ200เมตรนะครับ ทางด้านซ้ายมือของจอนะครับหมายเลข9เลข10อยู่ใต้สะพานเกือกม้านะครับหลังวัดท่ามะเดื่อ ส่วนหมายเลข1เลข2อยู่ทาง หลังวัดดันตูมนะครับ อันนี้คือหมายเลข3เลข4นะครับกำลังจะถูก นะครับ ยกลงมานะครับ นี่นะครับทางรถไฟสายใต้ถูกตัดขาดนะครับ ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวจะเร่งช่างจะเร่งดำเนินการติดตั้งประแจเสร็จก็จะรีบ ลงหินนะครับ นี่นะครับ วางลงไปแล้วนะครับ สุดยอดมากๆเลยครับ เดี๋ยวรอท่อนอีกท่อนหนึ่งนะครับ ประแจที่หมายเลข4นะครับ กับหมายเลข3เลข4เนี่ย หมายเลข4จะมีรางอยู่อันหนึ่งที่วิ่งไปที่หมายเลข5บนอาคารตัวอาคารสถานีหลังเก่าของ สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่ครับโดนยกลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมีการย้ายเครนนะครับ เพื่อไปยกอีกตัวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทางรถไฟทางใหม่นะครับ เป็นประแจหมายเลข3หมายเลข4นะครับ อยู่ในทางเดียวกันนะครับ เป็นทางแยกนะครับกำลังจะถูกยกมาแทนที่นะครับ ทางประธานอันเก่านะครับ ที่ถูกยกออกไปนะครับ นี่นะครับเป็นทางประแจนะครับ ประแจตรงนี้จะเป็นหมายเลข34นะครับ แล้วก็อยู่บน ตอนนี้นะครับทางรถไฟทางใหม่นะครับเป็นประแจหมายเลข3หมายเลข4นะครับอยู่ในทางเดียวกันนะครับ เป็นทางแยกนะครับกำลังจะถูกยกมาแทนที่นะครับ ทางประธานอันเก่านะครับที่ถูกยกออกไปนะครับ นี่นะครับเป็นทางประแจนะครับ ประแจตรงนี้จะเป็นหมายเลข34นะครับแล้วก็อยู่บนสถานีหลังเก่าหมายเลข5นะครับ แล้วก็ฝั่งสถานีหลังใหม่ฝั่งนู้นหมายเลข6นะครับ หมายเลข7เลข8อยู่ทางด้านหน้าสถานีรถไฟ เลยไปประมาณ200เมตรนะครับ ทางด้านซ้ายมือของจอนะครับหมายเลข9เลข10อยู่ใต้สะพานเกือกม้านะครับหลังวัดธรรมเดือ ส่วนหมายเลข1เลข2อยู่ทาง หลังวัดดันตูมนะครับ อันนี้คือหมายเลข3เลข4นะครับกำลังจะถูก นะครับ ยกลงมานะครับ นี่นะครับทางรถไฟสายใต้ถูกตัดขาดนะครับ ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวจะเร่งช่างจะเร่งดำเนินการติดตั้งประแจเสร็จก็จะรีบ ลงหินนะครับ นี่นะครับวางลงไปแล้วนะครับ สุดยอดมากๆเลยครับ เดี๋ยวรอท่อนอีกท่อนหนึ่งนะครับ ประแจที่หมายเลข4นะครับกับหมายเลข3เลข4เนี่ยหมายเลข4จะมีรางอยู่อันหนึ่งที่วิ่งไปที่หมายเลข5บนอาคารตัวอาคารสถานีหลังเก่าของ สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่ครับโดนยกลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องมีการย้ายเครนนะครับเพื่อไปยกอีกตัวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นทางรถไฟนะครับทางเก่านะครับ ที่ใช้เป็นทางประธานหลักนะครับถูกยกออกมาหมดแล้วนะครับ ก็จะทำการยก ท่อนประแจนะครับเข้าใส่นะครับ จะเป็นการยก แจนะครับท่อนที่2นะครับในงานวันนี้นะครับ ประแจหมายเลข34นะครับ2ตัวเลยนะครับ หมายเลข5อยู่บนตัวอาคารหลังเก่าของสถานีบ้านโป่งนะครับต้องรื้อแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ยังกำลังยกลอยแล้วนะครับ ต้องใช้แมคโครช่วยหิ้วตรงปลายนะครับ เพราะว่านี้จะยาว แล้วก็มี ตัวที่แยกไปด้วยนะครับเพื่อไปเข้า ทางหลีกนะครับ หมายถึงทางหลีกที่2นะครับของ สถานีบ้านโป่งนะครับนะฮะจะมี เพื่อเข้าประแจหมายเลข5นะครับ ตัวที่แมคโครยกก็คือเป็นทางหลักนะครับที่ยกปลายนะครับ เป็นทางหลักของเส้นประธานเลยครับ ทางที่1เลยนะครับ แล้วก็มีตัวแยกไปที่ประแจหมายเลข5นะครับที่ขึ้นไป ที่ สถานีหลังเก่าของสถานีบ้านโป่งนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักนะดูใช้เครนตัวใหญ่มากเลยนะครับ2ตัวในการยกแล้วก็ใช้แมคโคร1ตัวนะครับ เยี่ยมเลยครับ ตอนนี้สายใต้ถูกต่อกันแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะต้องมีการ ทำแบบขนมปังแซนด์วิชนะครับ เพื่อประกบ ทางรอยต่อนะครับ ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการอัดหินต่อนะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ 5R1 นะครับ350 แรงม้านะครับ วันนี้นำขบวนโดย SRT 2539 นะครับ เจ้าหน้าที่รับห่วงทางรถมายาวนาน วันนี้ทำขบวนโดยอันซอมนะครับ 4415 ครับ Number 4031 นะครับ ปู่ GEK 4031 นะครับทำขบวน 260 นะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ Number 4031 นะครับ ปู่ GEK 4031 นะครับทำขบวน 260 นะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ ตัวนี้นำเข้ามาเมื่อปีพ.ศ. 2507 ถึง 2508 นะครับ ตัดบัญชีไปแล้ว 5 คันนะครับ เหลือใช้งานอยู่ 45 คันนะครับ ก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ KT38L นะครับ 1,320 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็น ดีเซลไฟฟ้านะครับ Number 4031 นะครับ ปู่ GEK 4031 นะครับทำขบวน2 อม4221 ครับ นี่นะครับอันซอม4221 นะครับ รุ่น AHK นะครับ ตัวนี้ผลิตจาก เยอรมันนะครับ กำลังผ่านนะครับ นี่ต้องถอยเพื่อหาตำแหน่งโรยหินครั้งต่อไปนะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ที่ 6นะครับ ขบวนสินค้านะครับ รับส่งพัสดุส่งด่วนนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับขบวนสินค้า ขบวนสินค้านะ นี่นะครับ เจ้าหน้าที่รับห่วงทางสะดวกแล้วครับ ทำขบวนโดยอันซอม 4301 นะครับ รุ่น ALD นะครับคันนี้นะครับ 4505 ครับ ไม่มีเบาเลยนะครับ ฝุ่นตลบเลยนะครับ นี่นะครับ เจ้าหน้าที่รับห่วงทางสะดวกแล้วครับ ทำขบวนโดยอันซอม 4301 นะครับ รุ่น ALD นะครับคันนี้นะครับ